พระองค์ทรงเคยตรัสสอนให้ปลูกฝังไมตรีจิต ให้เป็นการยึดเหนี่ยวน้ำใจกันด้วยข้อปฏิบัติสี่ประการหรือที่เรียกว่าสังขวัตถุธรรมคือหนึ่งให้เอื้อเฟื้อต่อกันสองให้พูดจากันด้วยคำสุภาพไพเราะสาม ช่วยทำประโยชน์ต่อกันเท่าที่จะทำได้สี่ทำตนให้ถูกกอต้องเหมาะอย่างสม่ำเสมอท่านอาจารย์ใหญ่ท่านก่อนเคยชยายความไว้ว่าผู้ที่มีลูกจ้างคนงานหลายคนมักจะคิดว่าตนนั้นใช้เงินทำงานไม่ใช่คนทำอะไรไม่เป็นที่พอใจไม่ถูกใจก็ด่าว่าอย่างรุนแรงไม่พอใจก็ไล่ออกไปคิดว่าตนนั้นมีเงินจะจ้างใครมาก็ได้นั้นจริงๆแล้วคนเหล่านี้ ควรเอาใจเขามาใส่ใจเรา ลองพิจารณาที่ตัวเราก่อนลองใช้คำพูดน้ำเสียง ที่เป็นมิตรอย่าใช้อารมณ์นำหน้าอีกฝ่ายนั้น ทำผิดพลาดอะไรก็ควรให้อีกฝ่ายได้ชี้แจงก่อนว่าสาเหตุมาจากอะไร จากนั้นเราจึงมาพิจารณาถึงข้อเท็จจริงแล้ว ค่อยตัดสินว่าสมควรจะตำหนิผู้กระทำการผิดพลาดเหล่านั้น เพราะปกติตัวเราเองยังพลั้งเผลอทำผิดพลาดโดยไม่ตั้งใจเป็นครั้งคราวกับเรื่องราวทั้งในชีวิตส่วนตัวและในหน้าที่การงานที่รับผิดชอบซึ่งก็มีทั้งมาจากการประมาทเลินเล่อบ้างความไม่ชำนาญบ้างความไม่รู้บ้าง ฉะนั้นก่อนจะตัดสินลงโทษหรือว่ากล่าวตักเตือนใครก็ควรรู้ให้ แน่ชัดถึงสาเหตุก่อนเสมอนอกจากนี้หลายคนเองก็มีผู้ที่มีสถานะเหนือกว่าตนเช่นเจ้านาย หรือหัวหน้าเวลาเขาเหล่านั้นตำหนิหรือลงโทษมาหลายๆคนก็ยังไม่ชอบที่ไม่ได้รับโอกาส ให้ชี้แจงถึงสาเหตุเลยหรืออย่างน้อยที่สุดตัวเราเองหลายๆ ครั้งก็ยังทำอะไรๆได้ไม่ถูกใจตัวเราเองไปได้ทุกครั้งไม่ว่าจะเป็นในงานที่ทำออกมาก หรือการศึกษาที่ตั้งใจว่าจะสอบให้ได้คะแนนที่ดีจงลองใช้ความดีและไมตรีจิต ร่วมเป็นนอพื้นฐาน ในการปกครองคนบางทีผลลัพธ์จากการทำงานของคนที่อยู่ใต้การดูแล อาจจะทำได้ดีกว่าเดิมคล้ายกับตัวเราถ้าต้องทำอะไรภายใต้ ความรู้สึกต้องคอยระวังการถูกกำหูน หรือการถูกลงโทษอยู่ตลอดเวลากับการอยู่ในความรู้สึกที่ตรงข้ามกันคือความสบายอกสบายใจไม่กดดันผลลัพธ์ที่เราน่าจะออกมาได้นั้นแบบไหนจะดีกว่ากันแต่สิ่งเหล่านี้ไม่ได้เกี่ยวกับความตั้งใจจริงหรือความรับผิดชอบในจิตใต้สำนึกต้องแยกเรื่องออกจากกันเอาละอาจารย์จะขอเริ่มเล่าเรื่องในอดีตต่อหลังจากที่สิ้นท่านบิดาไปชะตาชีวิตในช่วงนั้นก็เหมือนเป็นช่วงของน้ำลงในเช้ามือวันหนึ่ง ก็มีเสียงเอะอะดังมาจากทางเข้าปราสาทอาจารย์ได้ออกมายืนมองที่ระเบียงจึงพบว่ามีกองทหารมายืนล้อมปราสาทและ สั่งให้เปิดประตูหน้าอาจารย์เดินลงมาสั่งการให้เปิดประตูหน้าแต่คนงาน ยังไม่ทันทำอะไรทหารก็เอาอุปกรณ์มากระทุ้งประตูจนแทบพังทลายลงมา อาจารย์จึงได้ตวาดเสียงดังว่าให้หยุดทันใดนั้น ก็เหมือนมีอิทธิฤทธิ์ปรากฏทั้งหมด ก็หยุดจริงๆในตอนนั้นทุกคนในปราสาทก็สงสัยว่าทำไมทหารจำนวนไม่น้อยจึงยืนนิ่งไปแต่อาจารย์ก็ไม่ได้อธิบายว่านี่เป็นหนึ่งในวิชาที่ท่านอาจารย์ใหญ่ท่านก่อนได้สอนไว้ให้ใช้ป้องกันตัวเมื่อคราวจำเป็นเท่านั้น ตอนนั้นอาจารย์เองก็เริ่มมีอารมณ์โมโหแล้วคิดจะออกไปเอาชีวิตคนข้างนอกเหล่านี้เองขณะนั้นเองอาจารย์ ลืมความรักสงบการหัดยอมถอยก่อนก้าวหนึ่ง เพื่อเจรจาการแกล้งโง่ไม่รู้เท่าทันคนคล้ายการเดินเข้าป่าย่อม ต้องพบเจอกับขวาหนามบ้างตอไม้บ้างหลุมบ่อบ้าง ถ้าตัวเราเข้าไปยุ่งกับทุกเรื่องพบหนามก็หยุดเดินทางไปถางป่าเพื่อกำจัดหนามพบตอไม้ ก็หยุดเดินทางไปขุดตอออกมาพบหลุมบ่อก็หยุดเดินทางไปถมหลุมบ่อให้เต็ม จะไม่ยอมเดินเลี่ยงเพื่อไปสู่จุดหมายปลายทางตามที่ตั้งใจไว้ความว่ากวนในระหว่างงอการเดินทางถ้าเข้าไปพัวพันด้วยแล้วชีวิตก็จะปั่นป่วนวุ่นวายด้วยเรื่องเล็กน้อยไม่สิ้นสุดจนไม่อาจหาความสงบสุขได้ท่านอาจารย์ใหญ่ท่าน ก่อนได้เคยเล่าเรื่องของชายหนุ่มคนหนึ่ง ตั้งความปรารถนาว่า จะเป็นพ่อค้าใหญ่ได้แต่งงานกับลูกสาว ผู้มีสกุล อันโด่งดังเมื่อค้าขายได้ประสบความมั่งคั่งงอแล้วจะปลูกเรือนให้งดงามด้วยไม้ประดับและไม้ดอกให้งดงามสบายตาทุกฤดูกาลและแต่ก็ทำได้แค่ฝันไปเพราะหลังจากนั้นไม่นานก็ได้ไปเที่ยวงานในสถานที่แห่งหนึ่งเกิดการสบตากับชายหนุ่มอีกคนหนึ่งต่างฝ่ายต่างคิดว่าตนนั้นมีความเก่งกล้าสามารถ ซึ่งไม่เคยอ่อนน้อมถ่อมตนให้ใครและคิดว่าการหลบตาให้ผู้อื่นคือการยอมแพ้ในที่สุดก็เริ่มท้าทายกันแล้วลงมือทำร้ายกันด้วยอาวุธที่มีติดตัวจนท้าย ที่สุดก็มีฝ่ายหนึ่งได้เสียชีวิตลงผลคือจากนั้น จึงถูกจองจำเป็นเวลาหลายสิบปีซึ่งกว่าจะพ้นโทษออกมาความตั้งใจเดิมนั้นก็คงจะเป็นไปไม่ได้อีกแล้วทั้งเวลาในช่วงชีวิตที่เหลือไม่มาก และการได้ชื่อว่าเป็นอันธพาลเอาชีวิตผู้อื่นมาแล้วการค้าขายก็ดีการจะไปขอลูกสาวของผู้มีสกุลอันโด่งดังก็ดีย่อมเป็นไปไม่ได้ที่จะได้ตามประสงค์สิ่งนี้ย่อมชี้ให้เห็นว่าเพียงเพราะไม่ยอมอดทนในเรื่องเล็กๆน้อยๆในตอนไปเที่ยวในงานก็เลย ต้องไปอดทนอยู่ในที่คุมขังเป็นเวลานานซึ่งแม้ไม่อยากจะทนก็ถูกบังคับให้ต้องทนจากนั้นก็มีคนมาแอบรายงาน ว่าผู้ที่เคยไปแข่งยิงธนูแล้ว แพ้ให้กับท่านอาจารย์เมื่อหลายปีก่อนนั้น เกิดความอิจฉาในความโชคดีที่อาจารย์ได้รับทั้งทรัพย์ และตำแหน่งใหญ่โตรับผิดชอบโรงงาน สร้างอาวุธ ประกอบกับความแค้นเดิมได้มาใส่ความอาจารย์ว่าได้กระทำความผิดร้ายแรงต่อแคว้นแล้ว แจ้งให้ฝ่ายปกครองเข้ามาจับกุมอาจารย์เพื่อจะได้ทำการยึดทรัพย์สินต่างๆและพ้นจากตำแหน่งต่างๆที่อยู่ในความรับผิดชอบทั้งหมดเสียในตอนนั้นอาจารย์มีแค่สองทางเลือกคือเข้ามอบตัวเพื่อขอโอกาสชี้แจงข้อเท็จจริง กับเข้าประหัตประหารกับเหล่าทหารและผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งหมดใน เรื่องนี้แม้ด้วยอาวุธพิเศษและวิชาการต่อสู้ต่างๆที่ได้ร่ำเรียนมาอาจารย์มั่นใจว่าเหล่าผู้ปกครองนั้น คงจะล้มหายตายจากไปอย่างแน่นอนแล้วจากนั้นอาจารย์ยังสามารถหนีเอาชีวิตรอดออกไปด้วยได้อย่างปลอดภัยอย่างแน่นอนแต่ครอบครัวญาติพี่น้องของอาจารย์ล่ะจะเป็นอย่างไรอาจารย์จึงสั่งให้สัจจาอยู่ดูแลท่านมารดาและภรรยาของอาจารย์ให้ดีแม้สัจจาจะขอร้องขอตามไปเพื่อปกป้องอาจารย์ด้วยแต่อาจารย์บอกไปว่าผู้หญิงทั้งสองนี้ถือเป็นจุดอ่อนของอาจารย์ถ้าถูกฝ่ายที่ให้ร้ายมาแอบจับตัวไปแล้วข่มขู่ด้วยการร้องขอใดอาจารย์ย่อม ต้องยอมตามโดยไม่มีข้อแม้แม้แต่ชีวิตก็คงต้องให้สัจจาจึงยอมแต่โดยดีอาจารย์ จึงลอบออกไปจับตัวต้นเหตุของเรื่องนี้กลับมาที่ปราสาททำให้เกิดความวุ่นวายกันไปทั้งสภาอำมาตย์จนพี่ชายคนโตได้กล่าวว่า จะพาตัวทั้งอาจารย์และเสนาบดีที่ถูกลอบนำตัวไปมาพร้อมกันเพื่อไต่สวนเรื่องราวที่เกิดขึ้นทั้งหมดกับทางสภาจากนั้นพี่ชายก็ได้พาอาจารย์และเสนาบดีผู้ใส่ร้ายอาจารย์มาสถานที่ใช้ไต่สวน โดยมีกษัตริย์แควันอัมมาเป็นประธานหลังจากฟังคำกล่าวหาทั้งหมด ด้วยความอดทนเพราะไม่มีความจริงเลยแต่อย่างใดจนจบฝ่ายวินิจฉัยถามอาจารย์ว่าจะ ซักถามฝ่ายผู้กล่าวหาอย่างไรอาจารย์ตอบไปว่าจะยังไม่ซักถามในวันนี้แต่มีข้อเรียกร้องสองประการหนึ่ง ขอให้ไปนำทหารที่อยู่หน้าปราสาท ที่ยังยืนนิ่งอยู่มาในที่นี้จะได้คลายสะกดให้สองขอนำเหล่าบุคคลที่ฝ่ายกล่าวหาจับได้ ซึ่งผู้กล่าวหาอ้างว่าเป็นคนของฝ่ายอาจารย์พร้อมด้วยอาวุธนั้นมาอยู่ในความควบคุมของคณะฝ่ายวินิจฉัยไม่ใช่อยู่ในการกักขังของผู้กล่าวหาแม้ฝ่ายผู้กล่าวหาจะคัดค้านแต่คณะผู้วินิจฉัย กลับเห็นด้วย จึงดำเนินการตามที่ร้องขอทั้งสองข้อโดยดีตามความคาดหมายของฝ่ายผู้กล่าวหานั้นผิดพลาดคลาดเคลื่อนไปทั้งหมด ขั้น แรกคิดเอาไว้ว่าเมื่อจ้างวานคนกลุ่มหนึ่งให้แกล้งบอกว่าเป็นคนของอาจารย์ในการคิดร้าย โดยคิดจะยึดอำนาจจากกษัตริย์องค์ปัจจุบันและไปเสาะหาอาวุธมาเพื่อใช้เป็นของกลาง ขั้นต่อมาก็จะจับกุมอาจารย์แล้วรวบรัดจัดการประหารเสียก่อนเพราะฝ่ายกล่าวหานั้น มีอำนาจ ในการดูแลความปลอดภัยของแคว้นย่อมมีอำนาจจับกุมผู้คิดร้ายได้ทันทีแผนที่ได้วางไว้เหมือนทุกอย่างน่าจะเป็นไปโดยราบรื่นไร้อุปสรรคใดๆมาขวางกั้นได้แต่พอถึงเวลาจริงๆนอกจากจะจับกุมตัวอาจารย์ไว้ไม่ได้แล้วตัวเขากลับถูกลอบจับตัวมาแทน แล้วตอนนี้ก็มีคณะผู้วินิจฉัยมา ไต่สวนซึ่งเป็นคนกลางที่มีทั้งวัยวุฒิและคุณวุฒิที่น่าเคารพน่าเชื่อถือได้ดำเนินการสั่งให้ย้ายคน ที่ได้รับการจ้างวานและอาวุธที่เป็นของกลางมาคุมขังไว้ที่ส่วนกลางเรื่องเดิมที่คิดว่าจะง่ายก็กลายเป็นอยู่นอกเหนือการควบคุมได้เสียแล้ว ถ้าการวินิจฉัยไต่สวนปรากฏว่าตนเป็นคนแกล้งใส่ความขึ้นมาผู้สมรู้ร่วมคิดทั้งหมดย่อมต้องโดนลงโทษหนักกันทั้งหมดศิษย์ทุกคนคงพอจะเดาได้ว่าคนเหล่านั้น จะรู้สึกเป็นทุกข์กันเช่นไร โดยเฉพาะเสนาบดีคนต้นเรื่องนั้นมีอาการกระวนกระวายใจอยู่ไม่สุขทั้งทั้งที่ยังไม่ได้เริ่มการชี้ขาดอะไรลงไป แต่ พอรู้ว่ามีโอกาสที่ของหนักที่ตนตั้งใจกลิ้งให้ไปทับผู้อื่นได้ย้อนกลับมาทับตัวเองแล้วนั้น ในที่สุดก็เป็นลมสิ้นสติไปเองโทษของการพูดปดโทษของการให้ร้ายผู้อื่น จะก่อให้เกิดความสับสนวุ่นวายใจตั้งแต่เริ่มคิดแล้วพอลงมือทำ ก็ต้องพยายามทำให้ความเท็จกลายเป็นจริงให้ได้นั้นเปรียบได้กับคนนำตะกร้ามาตักน้ำแต่มีเพียงมือสองมือเอามาปิดช่องว่างต่างๆบนลวดลายของตะกร้าเพื่อป้องกันไม่ให้น้ำไหลออกไปได้ แต่ตรงที่ไม่ได้เอามือปิดไว้น้ำก็จะรั่วออกมาอยู่ดีพอถึงเวลาไต่สวนคณะผู้วินิจฉัยได้เริ่มไต่สวนอาจารย์ได้แจ้งว่าอาจารย์ ไม่ได้รู้เรื่องหรือรู้จักกับกลุ่มคนที่อีกฝ่ายใดจับกุมมาเลย เพราะฉะนั้นจึงไม่มีอะไรจะชี้แจงได้แต่ขอฟังการไต่สวนกลุ่มคนที่ถูกจับกุมมาเลย เพราะเชื่อว่าถ้าได้มีการซักถามอย่างละเอียดแล้วพิรุธ หรือแผนการร้ายที่ถูกวางเอาไว้ก็จะเผยออกมาเอง แล้วโทษนั้นก็คงจะหนักไม่น้อยที่อาจารย์กล่าวออกมาเช่นนี้ ไม่ใช่การชี้นำการไต่สวนแต่เป็นการพูดกระตุ้นทางด้านจิตวิทยาให้อีกฝ่ายกลัวการลงทัณฑ์ ซึ่งจากอาการที่กลุ่มคนเหล่านั้นแสดงออกก็ดูกระวนกระวายใจอย่างเห็นได้ชัดเช่นเสนาบดีผู้ให้ร้ายอาจารย์ลุกขึ้นยืนพร้อมบอกเขารู้ความอยู่ แล้วเพราะได้ไต่สวนคนกลุ่มนี้มาก่อนอยู่แล้วจึงขอกลับไปก่อนแต่คณะผู้วินิจฉัยไม่อนุญาตเพราะจะไม่เป็นการกระทำต่อหน้าทั้งสองฝ่าย แต่อีกฝ่ายก็ไม่ยอมเพราะอ้างว่าตอนนี้ค่ำแล้ว ควรให้เลิกการไต่สวนไปก่อนแล้ว พรุ่งนี้ค่อยเริ่มจะดีกว่าอาจารย์คิดว่าเขาคงจะขอเวลาไปคิดหาทางออกอาจารย์จึงแย้งออกไปเสียงดังว่าเสนาบดีผู้เป็นฝ่ายกล่าวหานี้ขอตัวกลับเพราะกลัวความผิดที่ตนได้ก่อขึ้นหรืออาจจะไปประชุมกับผู้สมร่วมรู้ร่วมคิดคนอื่นเพื่อหาทางออกต่อไปหรืออาจจะไปนำกำลังคนมาเพื่อเข้าปล้นชิงตัวผู้ที่ถูกคุมขังเหล่านี้ที่อ้าง ว่าเป็นคนของอาจารย์เรื่องใหญ่ขนาดที่ส่งผลต่อความเป็นอยู่ของแคว้นเช่นนี้ต่อให้ต้องอดนอนกันแค่คืนเดียวคงไม่เป็นอะไรแน่นอนเพราะฉะนั้นเพื่อความบริสุทธิ์ใจก็ขอให้อยู่ต่อในการไต่สวนกันเลยหลังจากอาจารย์พูดจบอีกฝ่ายก็ส่งเสียงดังด้วยคำด่าทอไม่หยุดประธานในที่แห่งนี้จึงสั่งให้ทุกคนเงียบแล้วกล่าวว่าการจะไต่สวนต่อหรือให้หยุดรวมถึงการขอกลับก่อนเป็นหน้าที่ของคณะวินิจฉัยจากนั้นก็เริ่มตั้งคำถามที่ชาญฉลาด ให้อาจารย์ตอบอย่างมากมายชวนให้สับสน